นะครับ ในนามนะครับของพราหมณ์ศรีดอนชัยกัน ปลื้มอกปลื้มใจนะครับเป็นบุญเป็นกุศลหลายหลายตอนนี้นะครับกำลังถ่าอยู่นะครับถ่ารถนะครับที่บ่ทันได้มานะครับรถซี่แท็กนะครับเขาก็จะมาร่วมกันยก
อืม จ้าจ้า
นะครับ
อืม
อิฐหินปูนทรายละนะครับเป็นทำพุทธบูชาธรรมบูชานะครับอย่างน้อยให้ได้คนละ
เขาคิ้วเขาคิ้ว ย่างหมู <laughs>
9 ครั้งนะครับเพราะว่า3องค์นะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
หมดแล้ว แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะครับก็จะเป็นโลกุตระ9ประการ
ย่างไม่บ่วัน หมดพอดี
มรรค4ผล4 นิพพาน 1นี่เป็นบุญเป็นกุศลของพวกเราเราท่านทั้งหลายมีอุบายธรรมทั้งหมดคุณแม่เอ่ยได้มารวมโฮมกันสาธุดอนขอให้บุญกุศลที่เราได้รวมโฮมสร้างทั้งสี่เกิดจะได้ให้มาพอกันคือเขาได้มารวมโฮมสร้างหักแพงกันอย่าได้อาฆาตพยาบาทเด้อลูกเด้อมารวมโฮมสร้างบารมีน้ำกันทั้งสี่นะครับมาเป็นพี่เป็นน้องกันทางสายธรรม
โอ้หมดพอดีวัน หมดพอดี
ค้ำสู้ดูแลนะครับในพระพุทธศาสนาให้บังเกิดเป็นผล
เนื้อย่าง <laughs> เนื้อย่างวัดป่าแสงจันทร์
นะครับเป็นกุศลผลบุญกันยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ขอกุศลผลบุญเหล่านี้
ป่าแสงจันทร์
นะครับให้ไปอุปถัมภ์
ตำบลศรีชมพูอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ
สู้ให้มีครอบครัวกับอบอุ่นเป็นสัมมาทิฏฐิบ่แม่นผัวผีน้องเมียบ่เขาวัดนะครับพีดกันตะพือตะพือก็มีเป็นสันได้บุญนั่นบ่แม่นกรรมคือกันนะครับบุญนั้นไม่เท่ากันนะครับเกิดมา
มาเฮ็ดโรงทาน งาน รอ พระปฏิมากร ที่บ้านดงสง่าหน้าศรีนวล
นะครับคือจังพระพุทธเจ้าของเฮานะครับเพิ่นได้มาสั่งสมในสมัยที่เพิ่นเป็นสุเมธดาบส
วัดป่าแสงจันทร์พระอาจารย์ท่องอยู่ จันทสาโล
นะครับได้มาปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ของพระพุทธเจ้าที่ปังกรนะครับเพิ่นจึงได้มาเป็นนะครับพระพุทธเจ้านามว่าโคตมะนะครับเพิ่นสั่งสมบุญญาบารมีพี่น้องนี่คือการทรัพย์สินของเฮาได้มารวมรวมสร้างบุญญาบารมีนะครับทำคุณงามความดีให้แก่ไผให้แก่วัดวาศาสนาของเฮาเท่านั้นเองพี่น้องป้องไปนะครับฉะนั้น
แล้วก็
ไปกินน้ำกัน
เฮา มาหักกันเกิดความหักความแพงกันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่ามีบุญเก่านะครับต่อบุญใหม่มีบุญร่วมสร้างบุญเราก็เห็นกันก็หักกันนะครับ กันเคยจองกันจำท่องเล่นกันคือกันคือว่านะครับเห็นกับมองโอ้ยมาหน้าต่างกันนะครับนี่เหมือนกันนะครับเข้ามาสร้างบุญญาบารมีเฮ็ดเอาคุณงามความดีนะครับเอาได้มาต่อมาเติมเสริมบุญญาบารมีพี่น้องเอ้ยนะครับจ้ายามใดเราจะได้พอพบกันพี่น้องนะครับกับขอให้บุญรักษาที่เรามาคุ้มครองเราท่านทั้งหลาย
ถามสาวกินน้ำกันเด้อ
นะครับได้มาเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนศีลต่อคนทำน้ำกันคู่มือนี่ขาดศีลขาดธรรมหลาย
กินน้ำกันกินน้ำกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก กินน้ำกันเด้อ
เอาไปตำหุ้งไทยเด้อ
หลาย นะครับบางเทื่อ
เออ
นี่เด้อ
แต่งองค์ทรงโกแต่กะจิตใจสกปรกโสมมพร้อมจะบังเกียจเบียดฉันกันก็เยอะแยะมากมายแต่เด็กนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลร่วมห้อมสร้างน้ำกันนะครับโอ้ยอย่าเขาของให้ครูบาอาจารย์
หมดพอดี
อ้าวพอดี
เด้อ
น้ำจิ้มใส่
อืม
เบิร์ดพอดี หมดพอดีเลย
<laughs>
หมดแล้วบ่ครับ ยืมจักหน่อยบาดนี่ ยืมจะซ้อยกับข้าวบาด
หมดพอดีหมดพอดี
จะจางจะเข้มเด้อนั่นบาดนี้
สาธุ
อันนี้ตำบักหุ่งบ่ <laughs>
พี่น้องญาติธรรมทั้งหลายด้วยครับเนี่ย
ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง
ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับรถที่แท้กำลังแล่นมานะครับฉะนั้น
ย่างเนื้อ
ทางนะครับที่จะเข้ามานะครับอาจจะไม่สะดวกสบายนะครับผู้ใดหูว่าเจ้าของจอดรถขวางทางนะครับที่จะมาขอความกรุณานะครับขอความอนุเคราะห์เปิดทางนะครับอย่าได้ตันทางด้วยครับเนี่ยนะครับเพื่อให้ความสะดวกสบายเพื่อจะสร้างบุญญาบารมีของเรานะครับเข้ามารวมกันท่านคือว่าเจ้าของขวางนะครับขอความกรุณาอนุเคราะห์
มีลงทาน หลายเนาะ 1 2 3 4 5 6 7
ทั้งมอเตอร์ไซค์จักรยานนะครับยกเว้นเกิดเหยียบไปได้บ่เป็นหยัง
8 9 10 10 10กว่าลงทานนะ
นะครับอย่างอื่นอาจจะขวางนะครับรถ
ใน การในงานอันนี้ก็ศรัทธาญาติโยม
ฉะนั้นเราก็ต้องขอความอนุเคราะห์ซึ่งกันและกันนะครับโอ้เดี๋ยวมาเห็นพี่เห็นน้อง
จากบ้านไกลบ้านไกลทุกตัวสารทิศนะ ก็จะมาร่วมการร่วมงานที่
นะครับทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสปลื้มปิติยินดีนะครับคนบ่ต่ำกว่านะครับ
งานรอพระ ประธาน <laughs>
400-500 นะครับได้มารวมความสร้างบุญญาบารมีนะครับตอนนี้เฮากับพานะครับรถสี่แพ็คกันมารวมความสร้างบุญญาบารมีน้ำกันเฮาก็จะได้
ลงทานลงทานลงทาน
สยันโต
หลังจากทำพิธี
จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮาที่จะร่วมกันสาธุการ
บวงสรวงเสร็จแล้วก็จะทำพิธีรอพระ
นะครับในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราสร้าง
องค์ทางด้าน
คุณงามความดีนั่นเองนะครับนี่คือเป็น
ขวามือ
บุญญากตาธิการนะครับฉะนั้นพี่น้องปองปายสายท่านบุญสุขสุขคนนี่คือโอกาสอันดีบารมีของเราได้ถึงแล้วนะครับในมาวันเกิดเพลงเฮาบ่เจ็บบ่ป่วยยังอยู่ดีมีแห้งนะครับ
ของ ศาลาการประเรียนนะ ตอนนี้กำลังล่อรถ ล่อรถผสมปูนมา
คือบุญญากตาธิการของเฮานะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็มานั่งปก
ผสมมือบ่ดีนะผสมมือบ่
ให้ลูกเต้าเราหลานลูกศิษย์ลูกหานะครับได้มาต่อมาเติมสร้างบุญญาบารมีน้ำกัน
สงสัยผสมมือเนาะ <laughs>
นะครับนี่คือเป็นโอกาสอันดีของเฮาเราท่านทั้งหลายนะครับที่จะได้นะครับ
ผสมโม่ บ่แม่นรถซี่แพ็คเนาะ เอา คนผสม
บำเพ็ญกุศลคุณงามความดีน้ำกัน
หมู่แล้วก็มาเทใส่ในกระบะนี่
นี่
ญาติโยมก็หิ้วผู้ละคู่ละคู่ ขึ้นไปฮอดผู้ละผู้ละรอองค์คุณ
ตอนนี้นะครับรถยังบ่ทันมานะครับขอน้อมกราบอาราธนานะครับคณะสงฆ์ทั้งปวงนะครับพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ภัตตาหารเพลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นกองอำนวยการของ
สำหรับเจตจำนงของพ่อแม่ครูบาอาจารย์บางรูปนะครับท่านก็ฉันครั้งเดียว
โยมพ่อเพิ่นคณะกรรมการ ที่สถานญาติโยมมาร่วมกันร่วมงานก็เจ้าก็มาอนุโมทนา
นะครับแต่ถ้ารูปใดนะครับเช้าเพล
บริจาค ทำบุญร่วม
วันนี้
ในการล่อพระประธาน
ภัตตาหารเพลเพียบพร้อมแล้วนะครับวัตถุในนามภัตตคาร
ในเช้าของมื้อนี้ที่บ้านนาชีนวล
ขอกราบอาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์
อำเภอเจริญศิลป์นะ
ด้วยความเคารพนะครับญาติธรรมเพิ่นได้เตรียมไว้เรียบเสร็จสับเรียบร้อยคุณพ่อคุณแม่เฮากับร่วมอนุโมทนาสร้างคุณงามความดีนำกันเด้อพี่น้องนี่คือเป็นบุญของเฮาที่ได้เกิดมารวมโฮมกันยัง
ไอ้ตรง ควนกลุ่มๆเนี่ยเป็นควนธูปเด้อ
เป็นปาดกับญาติโยมจักหน่อย
พี่น้อง ควนธูปที่เพิ่นจุด
ญาติโยม
ในการบวงสรวง
เห็นต้นงามๆนี่บ่นี่ ผู้ใดอยากได้ตามันเด้อ พระเนตรอุดาโลม ต้นงามๆนี่คือดวงตาดวงใจ จาก มาร่วมบุญน้ำกันต้นนี้กันเรือท่าสีทอง ต้นงามแล้ว อันนี้ก็เป็นคณะเจ้าภาพของคุณ ทัชนกศรีมาลา หรือว่าบริษัททัชนกไมนิ่ง เป็นผู้นำพระมาเป็นเจ้าภาพ
รถก็สิ
วันนี้ก็ที่มาแจกท่านพร้อมนะวันนี้เป็นตัวแทนครูบา ทาง พระอาจารย์ทางร้อยเอ็ดโปรย ต่อไปก็จะได้โปรยท่าน เนาะมอบให้ครูบาในการโปรยท่าน สาธุนะ ร่วมบุญกุศล
อันนี้ก็
บริษัท
องค์หนึ่งอย่างยังบ่ทันได้ลอยเนาะ
คุณชัชนกไมนิ่งนะจำกัด
เพียงแต่รอฐานดอกบัวไว้ท่า
วันนี้ได้มาเป็นเจ้าภาพ ในการเป็นดวงตาตลอดจนถึง พระครูอุดมสุทธิวัฒน์เจ้าคณะตำบลพลสูงเพิ่นกับ เกียร์เวลาออกมารวมถวาย พร้อมกับลูกหลานพุทธานาคาบารมีศรีสุโธ เพิ่นก็ได้มารวมกันเป็นต้น ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ครึ่งแสนไปแล้วนะต้นของปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา พร้อมกับบริษัทฉัตรชนกไมนิ่งเป็นเจ้าของแบบนะที่ ได้มาเป็นเจ้าภาพ วันนี้นะ ก็ร่วมกันได้นะคุณโยมนะ ยังต่อยอดไปเรื่อยๆได้นะสำหรับใครที่จะเป็นดวงตาเป็นอุณาโลม ถือว่าเป็น หูทิพตาทิพก็ว่าได้น้อยแม่เนาะ มารวมกันในต้น งามๆมาที่ตั้งอยู่นี่แหละอีแม่ กำลังต่อยอดมาเรื่อยๆพร้อมกับสายบุญ พระอาจารย์ พระอาจารย์นุ่มพระอาจารย์นั่นก็ซื้อแถวกันนะแต่ละหลวงพี่ นะ พระอาจารย์อะไรนะชื่อ โอ้ชายชาตรีปวโร <laughs> พระอาจารย์ชาตรีปวโรนะหลวงพี่นุ่มพร้อมกับญาติธรรม มารวมกันในต้นของปูญานี่คือ บารมีธรรมนะบารมีพุทธานาคาบารมีเนี่ย สายยาสายย่านนาคราชเพิ่นว่า เพิ่นสิมาทำพิธีใหญ่วันที่15ที่วัดย่างคำวรารามตลอดจนถึงจะสร้างธรรมเด้อปู ทางเฝ้าไร่ก็ดีเด้ออาจารย์ยุ้ยก็ดีเด้อไม่ออกไปร่วมกัน นิมนต์สันใจล่ะ เอาชัวร์ๆเด้อจะได้บอกเพิ่นได้ <laughs> นิมนต์ศาลาเด้อกันหน่อยเด้อ